สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับ courage นะฮะ หรือว่าความกล้า ความกล้าหาญนะครับ ความกล้าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ เป็น 6 ความกล้าของผู้นำที่ผู้นำในยุคนี้จะต้องมีติดตัวไว้ถ้าเราต้องการที่จะเป็นผู้นำที่ดีนะครับ ความกล้าหาญจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นพันธุกรรมหรือติดตัวมาแต่กำเนิดนะครับ มันเป็นทักษะที่เราสามารถที่จะฝึกฝนได้ เหมือนกับที่เราฝึกจิตใจฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ ผ่านการตัดสินใจผ่านการฝึกฝน มันก็จะกลายเป็นความกล้าหาญได้ โดยเฉพาะในโลกธุรกิจในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะฮะ ทั้งเศรษฐกิจการเมืองความเสี่ยงทางจริยธรรม ความเสื่อมถอยทางด้านความไว้วางใจจากคนอื่นหรือจากสาธารณชนเนี่ย มันทำให้ผู้นำจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าหาญ ในชีวิตประจำวัน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมั่นคง ความกล้าอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่ 6 ประการนะครับ ที่ผู้นำที่ดีจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีติดตัวไว้นะครับ ประการแรกเราเรียกว่าความกล้าทางศีลธรรม ซึ่งก็คือการยึดมั่นในคุณค่าหลักการจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยนะครับ แม้ว่าการกระทำนั้นอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อชื่อเสียงอาชีพรายได้นะครับ เช่นอะไร เช่นการปฏิเสธข้อตกลงที่ขัดต่อจริยธรรม การที่มีล็อบบี้ยิสต์มายื่นข้อเสนอว่าถ้าเราร่วมมือกันตรงเนี้ยผมจะให้คุณได้งานนะมูลค่าหลายร้อยล้านบาทเลยนะ แต่คุณจะต้องทำ 1 2 3 4 ซึ่งอาจจะมีเงื่อนไขที่ขัดต่อศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยแบบเนี้ยท่านคิดว่าท่านจะร่วมกับเขาไหม สิ่งเหล่านี้มันเป็นระยะสั้นนะครับ ที่เราอาจจะได้เงินมาก้อนใหญ่ แต่ในระยะยาวเราอาจจะเสียชื่อเสียง แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวได้เลย ถ้าเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วในปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องแดงๆแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจในระยะสั้น เราจะต้องมีความกล้าที่จะฝืนสิ่งที่มันผิดจริยธรรม ผิดศีลธรรมจรรยา นี่คือสิ่งที่ผู้นำในยุคปัจจุบันจะต้องมีให้ได้ เราจะเห็นตัวอย่างไม่ดีเยอะแยะ ซึ่งไม่ควรจะเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ผู้นำในธุรกิจภาคเอกชนเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะฮะที่จะเป็นผู้นำที่ขาดจริยธรรม ขาดศีลธรรมจรรยา ส่วนใหญ่มักจะมีความตรงไปตรงมา มองเงื่อนไขในระยะยาวมากกว่าผลประโยชน์ในระยะสั้นนะครับ อันนี้คือความกล้าอันที่1 ความกล้าประเด็นที่2คือความกล้าทางสังคม ผู้นำที่ดีจะต้องกล้าที่จะพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง แม้ว่าจะเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรืออาจจะถูกมองในแง่ลบ การที่เรา ใช้ความกลัวในการที่จะออห่อหมกไปกับสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่ค่อยดีนักตามสังคมในมุมที่อาจจะไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะบางครั้งมันอาจจะทำให้เราไม่ได้ยืนหยัดในความถูกต้องแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมมันอาจจะกลายเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นในการประชุมเช่นการยกมือแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากข้อสรุปของผู้บริหารที่อาจจะเป็นนายของเราเนี่ยแม้ว่าคนส่วนใหญ่หรือผู้บริหารคนที่เป็นหัวหน้าเราอาจจะดูแล้วไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แต่เพื่อให้ได้ข้อถกเถียงที่รอบด้านนะครับนี่คือสิ่งที่ผู้นำจะต้องมีความกล้ากล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องกล้าที่จะพูดในสิ่งที่อาจจะขัดกับอีกคนนึงแต่เราไม่ได้ไปหาเรื่องเขานะฮะกล้าพูดในลักษณะที่ว่าเอาความเป็นจริงเข้ามาพูดเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดมากกว่านี่คือความกล้าอันที่2นะครับความกล้าประเด็นที่3คือความกล้าทางอารมณ์ สามารถที่จะยอมรับเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่ยากลำบากทั้งของตัวเองแล้วก็ของผู้อื่น ไม่หนีไม่ปิดกั้นความรู้สึกแต่เลือกที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาอย่างเหมาะสมนะครับเช่นหัวหน้าเนี่ยนะฮะออกมายอมรับกับสมาชิกว่าโครงการที่เราทำเนี่ยหรือเรารับผิดชอบมันเกิดความผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวแล้วก็พร้อมที่อธิบายแล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงต่อไปนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่รู้สึกอึดอัดคับข้องใจในความล้มเหลวของตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันเป็นความกล้าที่ดีนะครับผู้จัดการฝ่ายหรือผู้นำบางคนที่ทำหน้าที่บริการลูกค้าก็กล้าที่จะรับฟังคำตำหนิจากลูกค้าอย่างสงบ แล้วก็ไม่โต้เถียงทันทีแต่ก็จะขอบคุณแล้วบอกว่าจะนำไปปรับปรุงระบบการให้บริการให้ดีขึ้นแม้ว่าข้างในเนี่ยอาจจะรู้สึกถูกกดดันหรือว่าเสียใจก็ตามอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้นำควรจะต้องมีติดตัวไว้เรื่องของ emotional courage นะครับ ความกล้าประเด็นที่4คือความกล้าทางปัญญา intellectual courage เคสนี้จะเป็นการกล้าตั้งคำถามกับความคิดเห็นของตัวเองการยอมรับมุมมองที่แตกต่างการเปิดใจรับสิ่งที่มีข้อโต้เถียงจากลูกน้องแม้จะเสี่ยงต่อการถูกมองนะครับว่าไม่มั่นคงเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้มันหมายถึงการพร้อมยอมรับว่าความคิดหรือวิธีการที่เคยใช้มาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เราต้องเปิดใจกล้าที่จะรับความแตกต่างกล้าที่จะรับมุมมองที่มันเปลี่ยนไปผู้นำหลายคนนะครับยึดมั่นในความสำเร็จของตัวเองที่เคยใช้มาโดยตลอดแล้วก็ไม่ค่อยมีความกล้าทางปัญญาที่จะเปิดรับความเสี่ยงหรือมุมมองแตกต่างของคนรุ่นใหม่สักเท่าไหร่ชอบพูดว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดแล้วมันก็สำเร็จนี่ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรไม่เห็นจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้อนาคตในระยะยาวของบริษัทหรือของ องค์กรของเราเนี่ยมีปัญหาเหมือนกับองค์กรใหญ่ๆที่เราเคยเจอกันมาในอดีตนะครับนี่ก็เรียกว่าความกล้าทางปัญญานะครับ ข้อ 5 คือความกล้าทางความคิดสร้างสรรค์ก็จะต่อยอดจากความกล้าทางปัญญานั่นแหละครับมีความกล้าที่จะเสนอไอเดียใหม่ๆที่อาจจะเสี่ยงต่อการล้มเหลวหรือการถูกปฏิเสธการที่จะกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำมาก่อนผู้นำที่มีวิสัยทัศน์นะครับมีมุมมองไกลๆเนี่ยเขาจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ทำสำเร็จแล้วในวันนี้แต่เขาจะมองแล้วก็หาไอเดียใหม่ๆเพื่อให้ตลาดหรือเพื่อให้สินค้าบริการเนี่ยได้รับการพัฒนาต่อยอดออกไปอยู่แบบสม่ำเสมอแม้ว่าอาจจะมีความเสี่ยงในระยะแรกๆแต่ความกล้าเหล่านี้แหละที่จะทำให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืนอันนี้คือข้อ 5 นะฮะความกล้าทางด้านความคิดสร้างสรรค์ความกล้าประเด็นสุดท้ายคือความกล้าอันที่ 6 นะครับความกล้าทางกายภาพ physical courage นะครับเป็นความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเสี่ยงความไม่สบายทางร่างกายเพื่อช่วยเหลือหรือสนับสนุนคนอื่นเช่นเวลาเกิดสถานการณ์ที่แบบไม่ค่อยดีนักเช่นเกิดอุบัติเหตุเกิดความ ไม่สบายบางอย่างในสถานที่ทำงานเช่น ผู้จัดการโรงงานที่ได้รับข้อมูลมาว่าโรงงานตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยอันนั้นน่ะแทนที่จะสั่งการจากระยะไกลๆแล้วก็ไม่กล้าที่จะเดินทางไปทั้งๆที่ลูกน้องตัวเองก็ประจำการอยู่แถวนั้นทั้งหมดเลยนะหรือว่าทีมก่อสร้างที่จะลงไปพื้นที่ที่อาจจะฝนตกมีโคลนแล้วก็เพื่อช่วยประเมินสถานการณ์แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นแทนที่จะกลัวเปียกกลัวเปื้อนอยู่ในออฟฟิศอย่างเดียวอันนี้เราเรียกความกล้าทางกายภาพเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ6ความกล้านี้น่าจะเป็นความกล้าที่จะต้องมีติดตัวผู้นำในยุคปัจจุบันเพื่อทำให้งานของเราเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็สามารถเป็นผู้นำที่มีบารมีทำให้คนอื่นยอมตามเราได้อย่างมีความเชื่อใจสุดๆนะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ